ถ้าย้อน
คนอื่นคนอื่น
ย้อนไปสักสามสิบกว่าปีนี่นะคนนี้นะถือว่าสุดยอดเลย
ครับ
ได้ฟังเสียงเขาเนี่ยปั๊บนี่คนเงียบกิ๊บ
เงียบทำไมอ่ะ
ฟังเสียงเขา มันตั้งแบบ
ตะลึงเหรอสมาธิ
ตะลึงแบบ
นิ่งเลย
กรี๊ดในใจแบบ
สะกดสะกด
สายันสัญญา
โอ้ย พี่เป้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
พี่เป้าพี่เป้า พี่เป้าทำ
ผมสงสัยหลายทีแล้วแกหนาวหรือเปล่า
แกหนีบอะไร
แกหนาวหรือว่าแก
ไม่ไม่ไม่
อะไรยังไงทำไมต้องเอา
ตามความจริงของคนเป้าแล้วคือเขาอ่อนน้อม แม้กระทั่งก่อนที่เขาจะกราบแฟนเพลงเนี่ยเขาต้องพูดนะ
ว่า
ขอขอขอเสียงไมค์ขึ้นนะครับไมค์ไมค์ขึ้นนะครับ
เออต้องมีไอ้ข้อหน่อยไอ้ข้อหน่อยไอ้ข้อหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่มีไม่ต้องห่วงก็ทำได้
ใส่เองเลย
ก่อนอื่นนะ
โอ้โห
สายันค่อยขอกล่าวคำว่า
โอ้โห
กราบสวัสดีครับที่รักแฟนเพลงทุกลายทุกลายทุกลาย
โอ้โหเก่งอ่ะเนาะ
เมื่อก่อนคนฟังเงียบนะ คนฟังเงียบเลยแบบ
อ๋อพูดนานแค่ไหนก็ฟัง
เขาก็ฟัง
โอ้
เหมือนสะกดจิตเลยค่ะ
รักสายันน้อยๆ
เออ
แต่ขอให้รักนานๆนะ
เออ
อย่าแทรกอย่าแทรก
มาฟังทำไมเรา
แทรกมันเข้าไมค์ครับ
เข้าไปเลยเหรอ
เข้าไม่ ไม่ดูเสียง
โอ้ดูดเสียง
รักน้อยๆแต่ขอได้นานนานๆ
เออ
เท่าไหน
เท่าไหน
ดูดเสียงดูดเสียง
เสียงโค้มาตี
มาตีมาตี
เท่านี้สายันก็ดีใจแล้วจะแล้วจะแล้ว โปรดจงคิดเสียว่า
ไม่นี่ดีมากเลยนะเนี่ย
ไวมากเลยนะ
เข้าเลย
เลยเลย
นี่โอ้โห โอ้โหยอดมาก
อันนี้แบบสายัน
นี่แบบสายัน
แบบสายัน